เอาเข้า โอเว่นอบแห้งเลยค่ะ ใช้ได้ทั้งตัวเลยนะคะ ใช้หมักผมก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้หยดลงในบาฟเวลาที่จนหยดสุดท้ายนะคะ ตำส้มตำตำ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ พบกับตุมตาม แล้วก็น้องดีน่านะคะ จากช่อง ChaneeSeatan นะคะ วันนี้นะคะตามจะพาทุกคนมาทำ Rosehip oil นะคะ Rosehip oil เอาไว้ทาผิวนะคะ เอาไว้หมักผมก็ได้ ทาหน้าทาตัวก็ได้นะคะ มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ เอ่อ เป็นผลกฺหลาบป่าเนาะ วันก่อนที่ตามไปเก็บมานะคะ นี่หน้าตาอย่างนี้นะคะ มีผู้ช่วยด้วยค่ะ น้องดีน่ามาช่วยหม่ามีด้วยนะคะ ก่อนจะไปดูนะ ตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ นะคะ โรสฮิปเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินซีสูงมากเลยค่ะ และก็เอ่อ เอาไปทำน้ำมันนะคะ สกัดทำเป็นเซรั่มทาผิวหน้าก็ได้นะคะ ทำ oil เอาไว้ทาผิวนะคะ แบบ วันนี้นะคะ ตามจะทำสูตรแบบง่ายๆ แล้วก็ใช้เอ่อใช้ของน้อยมาก แล้วก็ใช้ราคาเอ่อราคาถูกมากเลยนะ มาดูกันนะว่าขั้นตอนมีอะไรบ้าง ถ้าเก็บมาแล้วลูกมันจะยังแข็งๆนะคะ ตามก็จะทำให้มันอ่อนก่อน เอาล่วง ทำให้มันอ่อนก่อนค่ะ โดยการ เอาไปแช่ช่องแข็งนะคะ สักคืนนึงนะ แล้วก็เราค่อยค่อยเอามาล้าง แล้วก็ ทำขั้นตอนต่อไปนะคะ เห็นไหมคะ ลูกจะอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ตัด ตัดหัวที่เป็นขนๆออกก่อนค่ะ ตัดออกก่อนนะคะ ตัดออกเสร็จแล้วตามจะแช่ช่องแข็งไว้นะคะ หนึ่งคืนเนาะ แล้วก็ค่อยเอามาล้างน้ำอุ่น มันก็จะทำให้โรสฮิปเนี่ยนะคะ อ่อนลงนะคะ ซอฟต์ลงเนาะ ตามก็ใช้กรรไกรตัดเลยค่ะเนี่ย บางคนเขาก็ไม่ตัดก็มีนะคะ แต่ตามก็ตัด กว่าจะหมดนี่ก็น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ตัดหัวจุกออกก่อนนะคะ ตัดอันนี้ออกก่อนค่ะ ตอนนี้ตามก็เอาออกมาจากช่องฟิตนะคะ ตามแช่ช่องฟิตไว้คืนหนึ่งค่ะ ตอนนี้ มันก็จะแข็งอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำให้มันซอฟต์ลงอ่อนลงด้วยการล้างน้ำอุ่นนะคะ เดี๋ยวเราไปล้างน้ำอุ่นกันค่ะ มันก็จะอ่อนลงค่ะ ตอนนี้ซอฟต์ลงเลยค่ะเนี่ย ซอฟต์ลงเยอะเลยค่ะ ซอฟต์ลงเยอะเลย เดี๋ยวล้างเสร็จแล้วนะคะ ตามก็จะตำนะคะ หรือว่าจะบดก็ได้นะ แต่ตามว่า ตำให้มัน ให้มัน แตกออกจากกันนิดหน่อยเนาะ อันนี้เราคุมสี คุมพลาสติกไว้นะคะ เพราะว่ากลัวจะเผ็ด เพราะว่าปกติแล้วตำส้มตำตำพริกตำก็ใช้อันนี้ค่ะ เพราะถ้าเราไม่แช่ฟรีซไว้ลูกที่แข็งมันก็จะแข็งโป๊กเลยค่ะ อันนี้ก็มันซอฟต์ลงหน่อยนะคะ อ่อนลงหน่อย มาดูนะคะว่าวัตถุดิบแล้วก็อุปกรณ์มีอะไรมั่งนะ ตามก็มี โรสฮิปนะคะ ผลกฺหลาบป่านะคะ หนึ่งถ้วยเต็มๆเลยนะคะ อัดแน่นหนึ่งถ้วยกาแฟนี้นะคะ แล้วก็มีน้ำมัน almond oil ค่ะ หนึ่งถ้วยนะ แล้วก็ตามมี olive oil ด้วยหนึ่ง หนึ่งถ้วยกาแฟนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ เทลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็น almond oil นะคะ แล้วก็ใส่ olive oil ด้วยค่ะ น้ำมันมะกอก อุดมไปด้วยวิตามิน อี นะคะ วิตามิน A วิตามิน E แล้วก็วิตามิน C จากโรสฮิปนะคะ โอ้โห ดูสิคะทุกคน สีสวยมากเลย ตามจะคลุกยังไงใช่ไหมคะ ตามจะเอ่อทำยังไงใช่ไหม เดี๋ยวตามจะใส่ไปใน slow cook นะคะ ถ้าใส่ใน slow cook เนี่ยก็จะ ตั้งไฟที่ต่ำสุดนะคะ low แล้วเราก็ เอ่อ slow cook ประมาณ สี่ ชั่วโมงถึง แปด ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวใส่ลงไปเลยค่ะ อืม แต่ถ้าใครไม่มี slow cook นะคะ ก็ ใส่ ใส่ในหม้อหรือว่าใส่ในอันนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ใส่ใน cook ใน oven ก็ได้ค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ใน oven ใช้ไฟอ่อนที่สุดก็เหมือนกันค่ะ ประมาณ สี่ถึงแปด ชั่วโมงค่ะ แต่วันนี้ตามจะ ทำใน slow cook นะคะ เห็นไหมคะ อืม มันมากเลยค่ะ อืม หอมด้วย เปิดไฟแล้วนะคะ slow นะคะ low สุดต่ำสุดเลยนะคะ ประมาณ สี่ถึงแปด ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้ เสียงน้องดีน่าหิว หิวนมแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตอนนี้ผ่านมาแล้ว หก ชั่วโมงนะคะ ทุกคน ตามก็ slow cook ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้แบบเดือดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เดือด อืม กลิ่นหอมมากเลยค่ะ หอมเหมือนน้ำหอมอ่ะ หอมเหมือนกลิ่นดอกไม้อะค่ะ เป็นเหมือนดอกกุหลาบอะ <laughs> ใช่ไหม เพราะมันเป็นโรสฮิปเนาะ หอมมากเลยค่ะ ตอนนี้ตามว่าโอเคแล้ว เดี๋ยวตามจะปิดไฟนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้คืนหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า จะเป็นยังไงนะคะ ดูสิคะทุกคนตอนนี้นะเช้าแล้วเดี๋ยวตามจะ ใส่ผ้าขาวนะคะแล้วเราก็กรองกันนะคะ หอมมากเลยค่ะอืม อืม หอมน่ากินมากเลยค่ะ ว้าว เก็บจนหยดสุดท้ายนะคะ ดูสีสิคะทุกคนสีสวยมากเลยค่ะ เข้มข้นมากเลยค่ะดูสิ สกัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตามจะเทใส่ขวดนะคะแล้วก็เก็บไว้ใช้นะ ใน Google เขาบอกว่าสามารถเก็บไว้ได้ประมาณหกเดือนนะคะ เรามาดูกันนะคะ ขวดนี้ตามก็ sterilize ให้เรียบร้อยนะคะล้างก่อนล้างให้สะอาดแล้วก็ ลวกน้ำร้อนนะคะแล้วก็เอาเข้า โอเว่นอบแห้งเลยค่ะ ว้าวสีสวยมากเลยค่ะ ว้าว ว้าวเข้มข้นมากเลยค่ะ นี่นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งตัวเลยนะคะใช้หมักผมก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้หยดลงในบาสเวลาที่จะแช่บาสนะคะ ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นแล้วก็ เนียนนะคะ ใช้นวดหน้าก็ได้ค่ะ ช่วยให้หน้าเด็กนะคะลดเลือนริ้วรอยเนาะแล้วก็ช่วย ป้องกันท้องแตกท้องลายผิวแตกผิวลายนะคะ ว้าว สี่ขวดแล้วค่ะได้อีกขวดหนึ่ง เดี๋ยวเติมขวดใหม่ ทำแล้วเก็บไว้เป็นของขวัญคริสต์มาสสำหรับคนที่เรารักก็ได้นะคะเนี่ย ว้าวใช้ได้นานมากเลยนะคะเพราะว่าสกัดเข้มข้นมากเลยค่ะทุกหยด ดูจากสีแล้วก็กลิ่นก็หอมหอมค่ะ อืม หอมมากเลยค่ะ หยดนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวต้องหาขวดที่ ที่มันมีที่บีบอะค่ะ เหมือนบีบเซรั่มแล้วก็บีบ แล้วก็แบบหัวปั๊ม หืม ดูสิคะ หยดนิดเดียวค่ะ เข้มข้นมากเลยอะ หอมมากเลย เดี๋ยวจะลองใช้แค่ตัวนี้นะคะ ทาผิวเนาะ ตลอดหน้าหนาวเลยเนาะ โอเค คลิปนี้ตามหวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ตามด้วยเนาะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가.